ง้อแล้วหนึ่งค่ะทุกคน
พี่น้องให้อภัยแล้ว
ง้อแล้วหนึ่ง
แล้วแต่แม่ก็ลูกเด้อบาด
ง้อแล้วหนึ่งค่ะทุกคน
บ่ได้ง้อมาบอกฟังอยู่
เนี่ย
ไม่จริงหรอกครับ
บอกให้ฟังว่าพี่น้องให้อภัยแล้ว เอาไปปักไข่มัน
บักช่างครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ
แต่ แตกกระเจิงเหลือแต่แอดมินปิงค่ะแล้วก็ แม่แต่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเราบอกแล้วว่าเราจะดูแลหัวใจของทุกคนให้ดีที่สุด ก็ต้องดูแลค่ะให้
นั่นไงนั่นไงแอดมินน่ารัก พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
พ่ออะไรเหรอ
ปิดไฟเข้านอนครับ
เขาบอกว่าเอาตะโพกไปจุด
เอาตะโพก
เอาตะโพกไปจุดจาดพ่อดิ
จาดอีกโอ้ย
เอาตะโพกไปจุดจาดพ่อ
พ่อมาแล้วโยนไปเลย ออกไปออกไป
ลูกไปลูกถ้าคุณพ่อมาลูกก็ไปจุดตรงนั้นนะลูกแล้วก็ ไปดักไม่ให้คุณพ่อเห็น
แอดมิน4 คูณ 100ไปเลยเขาบอก
อันนี้อะไรเดิมใช่ไหมคะที่ว่ามาม่าหมดอายุ
ใช่ค่ะ
อ๋อพ่อเลิกไหลแล้วใช่ไหมคะ
ตำรวจมาตำรวจมา
ลูกแกล้ง
คุณพ่อทานมาม่าหมดอายุน่าสงสาร
สงสารไหมลูกสงสารพ่อไหม เข้ามุ้งเลยค่ะแม่กับลูก พ่อมา ลูก เต้าบอกว่าให้ปิดไฟเดี๋ยวเต้าจะจุดกระพัดโอ้ยจุดประทัดจาดพ่อแล้ว
ไม่เวลาเห็นรถเราเห็นรถพ่อลงมาอยู่ลูกก็ไปดักอยู่ตรงนั้นน่ะดักอยู่ตรงนั้นพอพ่อมา
ก็ปิดไฟค่ะปิดไฟไล่
ปิดไฟจุดประทัดเลย
เอาแผนแม่ว่าไงคะแผนแม่
ก็ให้ลูกไปอยู่ตรงนั้นนะคะริมรั้ว
ให้ลูกไปอยู่ริมรั้วตรงนั้นนะคะ
เห็นรถลงมาค่ะเห็นไฟแล้วลูกก็ไปดักอยู่ตรงนั้นเลยพอไฟมาลูกก็โยนพ่อจะได้ตกใจหรอก
โยนประทัดเลย
จ้า
ไปจุดประทัดจาดพ่อ
นี่ไลฟ์เก่าใช่ไหมคะ
ไลฟ์เก่า
แอดมินน่ารักมากค่ะดูแลเต้าเป็นอย่างดี ไม่แอดมินต้องรับโทษ
ทั้งสองทางเลยใช่ไหม
ใช่ทั้งสองทาง
ดูแลลูกไม่ดีก็ไม่ได้
ใช่ถ้าแอดมินดูแลลูกไม่ดีก็โดน
ขัดใจพ่อก็โดน
ขัดใจพ่อก็โดน ล่าสุด
สงสาร
เขาบอกแม่ไอ FC บอกว่าอย่าหาทำเดี๋ยวพ่อหัวใจวาย เสียงหวานแท้นอ แม่ระวังพ่อเอาปืนลงมาด้วย
เราจุดประทัดพ่อยิงปืน แตกกระเจิงกันเลย
แลนเดอร์
เขาร้องกี่เพลงอะร้องหลายเพลงเหมือนกันนะ
พ่อสิขวัญเสียเด้อเต้ายันลุง
โอ้โห ท่าเด้ง
พ่อกำลังลงมาจัดการข้อหาเอามาม่าหมดอายุไว้ให้พ่อ
โอ้ยโอ้ยมาม่าก็หมดอายุอีกโอ้โห
รู้แล้วว่าเต้าขี้ดื้อได้แม่นี่เองวางแผนให้ลูกไปจุดประทัด แม่จอมวางแผน
ถ้าเห็นไฟน่ะถ้าเห็นไฟอ่ะลูกวิ่ง
สุดยอดความเป็นแอดมิน มาม่าหมดอายุเกือบ1 เดือนแล้วครับสงสารพ่อเอแล้วหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอมาม่าหมด
โหมาห่อ
หมดอายุจริงเหรอ
อายุ1 เดือนแล้ว
หมดอายุเป็นเดือนแล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรายังกินกันอยู่ใช่ไหมอะ
สงสารพ่อไหมมาม่าหมดอายุนะ
เอาพ่อกินคนเดียวอ่ะ
เศร้าแล้วเนี่ยเศร้าแล้วเริ่มเศร้าแล้วนั่นไง เดี๋ยวก็จะไปจุดประทัดอีกแล้วเนี่ย
จุดประทัดไล่
จุดประทัดไล่พ่อแล้วหนึ่ง
ออกไป
เอาตกลงรถขึ้นไม่ได้เหรอคะ
เอ้า
รถขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
รถขึ้นไม่ได้หรือเปล่าคะ
น่าจะไม่ได้
ใช่ไหม
มันหลุมตรงไหนอะ ตรงที่ปิงตกหลุมอะเหรอ
รถค่ายรถ
รถ
มาม่าหมดอายุตั้งแต่26 เดือนที่แล้ว
ต้องพักไปต้มให้กิน
น้องพักต้มมาม่าหมดอายุให้พ่อกิน
ตอนแรกเราก็บอกว่าน้องพักทำไมน่ารักจังเลยต้มมาม่าให้คุณพ่อ
ที่ไหนได้น้องพักต้มมาม่าหมดอายุให้พ่อกิน ตอนนี้ไม่ใช่พ่อใจร้ายแล้วกลายเป็นแม่กับลูกใจร้าย มาม่าหมดอายุตั้งแต่วันที่26 เดือน 9
ต้องใส่ใช้ลูกกันมั้ง พ่อพาต้มมาม่าให้พ่อหน่อยลูก
ตาลิตนอีหลีบ่ได้เว้าเล่นพ่อน้ำตาซึม สงสารพ่อได้กินมาม่าหมดอายุกับกุ้งหนึ่งหัว แม่กับลูกเป็นดาวร้ายวะ
โอ้ยนะ
โอ้ยเอาแล้วทีเนี้ย นั่งยิ้มแต่คิดสงสารพ่อแน่เลยแน่ๆเลยหยองสิ
พ่ออยากให้เราลำบากเองนะ
พ่ออยากให้แม่ลำบาก
ใช่พ่ออยากแกล้งเราเอง
สุดท้าย
ตัวเองโดนแกล้ง แล้วก็จะดับไฟนอนแล้วนะเนี่ย
ดับไฟนอนแม่เข้านอนเลยก็ได้ค่ะ
แม่เข้านอนก่อนเลย
ไปส่งแม่ส่งคุณแม่เข้านอนนะคะ
ส่งคุณแม่เข้านอนค่ะ ส่งคุณแม่เข้านอนแล้วนะคะทุกคน พ่อจะมารับแม่กับลูกไปนอนบ้านบ่จ้า
ไม่จ้า
ไม่จ้าคืนนี้แม่กับลูกต้องนอนนาค่ะ
แม่นอนแล้วนะคะ
แม่นอนแล้วนะคะแม่บอกฝันดีเลยค่ะ
ฝันดีนะคะคุณไนท์ค่ะ
แม่นอนแล้วนะคะ ส่งแม่เข้านอน ก่อนที่พ่อจะลงมาค่ะแม่จะนอนแล้ว อันนี้ที่นอนมีพัดลมด้วยค่ะ
ง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงยัง
ง่วงยังครับ
ถ้าง่วงแล้วจะได้นอน
ไปนอนไหมครับ
ง่วงยังถ้าง่วงแล้วก็ไปนอนเลยเดี๋ยวส่งเข้านอน เดี๋ยวเราปิดไฟ
3 ตัวตรงนะแม่คืนนี้
เต้า
ไปรถพ่อมาเนี่ย
แล้ว
เอาประทัดไปจุด
พ่อมาแล้วจุดประทัดเลยลูกจุดประทัดเลย จุดกระโพกลูกจุดกระโพก
แม่แต่แม่ตกใจ
แม่บอกว่าให้ไปจุดตรงนู้นไกลๆแม่
ไม่เป็นไร สงสารนนกินมาม่าหมดอายุยัง
ดูดิดูหน้าคนสงสารพ่อสิ
สงสารจัง
แพนกล้องไปแพนกล้องไป
ล่าสุด
ทุกคนดูรถ
รถใครมาคะรถใครมาล่าสุดค่ะรถตำรวจหรือเปล่ามีปืนมาด้วยไหม อ๋อรถใครเรามาลุ้นนะคะทุกคนรถใครเต้าแม่นอนละแม่เข้านอนแล้วค่ะ มีคนบอกจุดเลยลูก จุดเลยลูก
ออกไป
ออกไปอะไรนะครับ
ออกไป
ใครออกไล่ใครครับ
พ่อครับ
ไล่ใครออกไปครับ
เอสโอมา
เอสอเอสอ
พ่ออยู่บนรถนั่นแหละ
ฮะอะไรนะครับพ่ออยู่บน
รถนั่นแหละอย่ามาทำท่าครับ
อย่ามาทำ
พ่ออย่ามาทำท่า
พ่อจะกินหัวกุ้งเพิ่ม
เอาหัวกุ้งเพิ่มครับ
นี่ค่ะ
สงสารพ่อกินมาม่าไม่มีกุ้ง
มีเด็กรอพ่อด้วยอันนี้นะคะหัวกุ้งจะไปส่งพ่อ2 หัวค่ะล่าสุดแอดออ
แน่นอนแล้วนะคะ ไปนั่งเฝ้าค่ะแอดออ
อ่ะฮะว่าแล้วต้าวต้องสงสารพ่อเอ้ย
แม่หลับแล้วเหรอครับ
มีเด็กรอพ่อแล้วหนึ่ง
ไปนั่งเฝ้าเลยค่ะ ไฟอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ไฟอะไรก็ไม่รู้ แอดมินจะวิ่ง4x100นะคะ
ตำรวจมาตำรวจมา
ทุกคนดูใครมาเนี่ย ทุกคนดู อยู่แล้วหนึ่ง
ถึงไหนล่ะนอนหลับดีป่ะลูก เจ็บป่ะ เจ็บป่ะโอ้คืออยู่ดีสบายแท้ โอ้กับข้าวแม่คุณอ่ะ นี่อย่างนี้ล่ะนี่
ไม่ให้กินค่ะพ่อ
ข้าวหอย คือว่ากินเห็นเบิดละนี่
ไม่ให้กินค่ะ
กินยังไงกินเห็นมันเสียของพวกนี้
ไม่ให้กินค่ะพ่อ พ่อกินมาม่าแล้ว
กินน้ำลายทำไมครับ กินทำไมกินให้มันเสียของเนี่ย
กินไหมเนี่ย
มีแค่นี้จิ อาหารเราอยู่ไหนอาหารพ่ออยู่ไหนเอาอาหารพ่อมา
มาม่าหมดเยอะเหรอ
ฮะ
หัวกุ้งไงครับเหลือไป
แอดมินก็รักพ่อ แอดมินถอยก่อนค่ะ แอดมินจะอยู่ไกลๆนะคะ กลัวโดนลูกหลง
อ้าวล่าสุด
แต่แล้วหลับดีแท้แล้ว มันจะสองคืนนะ สองคืนนะ
พ่อปักมีดแล้ว
เอาไหมครับ
มองมา
มองคนกินมาม่าเหมือนเยอะนี่แหละ
แล้วใครอ่ะแกล้งพ่อเอามาม่าหมดอายุไปไว้ในตู้
ไม่รู้แล้วครับ
คุณพ่อจะลงมากินข้างล่างไม่ได้ ถ้าคุณพ่อจะกินคุณพ่อต้องไป
พ่ออาหาร
คุณพ่อต้องนอน
พ่ออาหารพ่อมาอยู่
อะไร
ไม่ค่ะ อันนี้แอดมินซื้อค่ะพ่อ
ไหน
แอดมินซื้อมาไว้ค่ะ
มันอยู่ในบ้านพ่อ
มันเป็นของ
อ้าวมันเป็นของแอดมินค่ะพ่อ
ของในบ้านพ่อ
เอา ถ้าพ่อจะกินพ่อต้องไปอยู่บนบ้านเพราะพ่อนอนแอร์
มันเป็นอาหารบ้านไหม
อาหารบ้านที่ไหนอาหารทะเลตัวนี้
เอาเดี๋ยวบอกว่ามันอยู่บนบ้าน
เอาก็อยู่บนบ้านเอาลงมา
พ่อก็ต้องกินอยู่บนบ้านเลย
พ่อขี้โกงแล้วหนึ่งค่ะ ทุกคน
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง พ่อมาดูว่าใครจะ
ข้างบนไม่มีคนแก่ให้
ใครจะแอบไปนอนที่ไหนไหมพ่อเลยลงมาดูว่า จะแอบไปนอนในบ้านไหม
เดี๋ยวพ่อพูดไม่ไปหรอก
ทุกคนดูพ่อ เอา กุ้งลงมากินเลยค่ะ ทุกคนดู
มันอยู่ในบ้านพ่อดิ
เขาติดเขียนชื่อติดไว้อยู่นะคะพ่อ
ไม่มีพ่อดูเรียบร้อย
พ่อต้องถ้าพ่อจะกินพ่อต้องกินบนบ้านค่ะ
มีข้อแลกเปลี่ยนได้ไหม
ก็เปลี่ยนอะไร
แม่ไปนอนข้างบน
แม่ไปนอนข้างบน ลูกจะนอนข้างล่าง
ใช่
ก็แม่นอนข้างบนแล้วลูกก็นอนข้างล่าง
ใช่
เออดีละ ไหนอะไรตรงไหนขึ้นไม่เห็น
อะไรในโทรศัพท์นี่แหละ
ดาวร้ายแพ้พระเอกน้อยแล้วหนึ่ง
คือโบเห็นคือโบมี ทำไม
ไม่เนียนเลยนะพ่อ
ขึ้นต้องมาดู
ทำไม
ไอ้นี่แหละที่ลูกไลฟ์อยู่เนี่ย
ก็ของหมูหยองนะล่าสุดแอดอ้อนั่งเป็นเฝ้าทางเข้าให้แม่นะคะ
เขายุ่งเยยุ่งเขา
เมื่อกี้ไปปิดทับไว้ตั้งแต่หัวค่ำนะคะ
แม่พ่อจะลอยกินแล้วนะ
ไม่พ่อกินอาหารพ่อกินอาหารของพ่อมา
มันไม่ได้
ข้างบนไม่มีใครแกะให้
มีน้องพักก็ทำให้พ่ออยู่
ก็มาม่าหมดอายุ
มาม่าหมดอายุ
ข้างบนก็มีกินนะคะทุกคนทำไมต้องมากินข้างล่าง
ไม่พ่อมีคนไปรายงานพ่อว่าทุกคนแอบไปนอนที่อื่นพ่อก็เลยลงมาดู
ไม่พ่อพูดเอง
โคตรแตกอะไร พ่อมาดูว่าทุกคนว่าแม่แอบไปนอนบนบ้านรีสอร์ทพ่อก็เลยลงมาดูเฉย
ไม่พ่อพูดเองเพราะว่าก็ยืนไลฟ์อยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้พูดว่าจะขึ้นไปนอนข้างบน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าแม่จะพูดขึ้นไปมีคนไปกระซิบพ่อเพราะว่าพ่อมีสปายอยู่แถวนี้อยู่
แอดออแน่เลยแอดออแอดออแน่เลย
แอดมินอ๋อเป็นยามแล้วหนึ่ง ดาวร้ายยืนหนึ่งนะคะพ่อว่างั้น ใช่ค่ะทุกคน
มีไพ่กระซิบไปบอกพ่อว่าแม่เสียไปนอนบนบ้านรีสอร์ทเพราะบ้านรีสอร์ทกันเลยจากนี้ไปบ่ไก่
แม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่แม่เข้าไปนอนแต่โดยดีนะคะทุกคนก็เห็นนะคะเขาบอกว่าพ่อไม่เนียนแล้วหนึ่ง
พ่อผมเนี่ยเวอร์จิเนียน
บอกแฟนคลับบอกว่าให้พ่อนอนเป็นเพื่อนเต้าแล้วก็ให้แม่ไปนอนบนบ้านค่ะ
เต้าเขาต้องการนอนคนเดียว
โอ้พ่อกินอย่างอร่อยเลย
ถ้าเต้านอนคนเดียวแอดมินก็เดือดร้อนสิคะพ่อแอดมินก็ต้องได้เฝ้าสิคะ
เผื่อคนมาหาลูกลูก
ก็ใช่อะสิคะพ่อ ถ้ามีสาวมาแอบหิ้วไปได้ไง